สวัสดีค่ะ
สวัสดีเจ้า วันนี้เราป้ากันแหมละเจ้าคลิปที่3เนาะวันนี้เรามีเมนู2อย่างนะเจ้าคือ วันนี้เราจะแกงผักปั๋ง ใส่จิ้นส้มนะเจ้า
เจ้าอันนี้ก็อีกเมนูหนึ่งคือแกงแคนะคะของทางภาคเหนือ
ดำ
ก็มีผักหลายๆอย่าง แกงแคใส่ไก่เมืองไก่บ้านเรานี่แหละค่ะ ผักนี่ก็ ซื้อมาบ้างแล้วก็ เก็บตามบ้านเราบ้างที่เราปลูกอะค่ะ
บ้าน
จะมีบวบมีเห็ดมีตำลึง มีเห็ดหูหนูมะเขือพวกเนี้ยค่ะ
มีทุกอย่างเนาะ
คือของอะไรในตู้เอาง่ายๆคือของในตู้เราอะผักเราเหลืออะไรเหลือเราก็เอามาใส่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  เดี๋ยวเรามาชมวิธีการ แกงผักปังอะไรค่ะ
เขาแกงผักปังก่อนนะเจ้าเนาะเครื่องที่แกงผักปังของมันก็จะมีพริกนะเจ้าเนาะพริกกับพริกตัวนี้นะเจ้าแล้วก็ กระเทียมหอมแดงแล้วก็กะปิด้วยสิ่งที่เราขาดบ่ได้ก็คือน้ำปลาร้าตัวนี้นะเจ้าเขาต้องยกน้ำปลาร้าใส่ให้น้อยนะเจ้าเนาะ
เจ้า ค่ะ ขาดมาได้เลยนะคะอันนี้นะคะต้องใส่เพราะมันเป็นสูตรเข้มข้นมันจะนัว
ขาดบ่ได้ พอโขลกพริกเสร็จนะเจ้าเขาก็เอาพริกใส่นะเจ้าเนาะ น้ำเดือดๆนะเจ้า พริกใส่เรียบร้อย แล้วก็หลังจากนั้นก็ เอาจิ้นส้มลงนะเจ้าเนาะ จิ้นส้มหรือคำเหนือเปิ้นฮ้องว่าอย่างก็ดำ ฮะ
ถ้าคนภาคกลางก็จะเรียกแหนม แต่คนเมืองนี่จะเรียกจิ้นส้ม
พอน้ำเดือดสักพักนะเจ้าเนาะเดี๋ยวเรารอสักครู่นะเจ้าน้ำเดือดละเดี๋ยวเราก็จะต้องเอาผักลงนะเจ้าเนาะ อันนี้ก็มีน้ำมะนาวตัวนะเจ้ามะนาวแล้วก็เราก็ต้องใส่บะเขือส้มตัวนะเจ้ามะเขือเทศเนาะอันนี้คือคำเหนือก็ว่าบะเขือส้ม เสร็จน้ำเดือดสักระยะเดี๋ยวนี้เราก็เอาผักปังนี่ลงใส่นะเจ้า ชวบ ลองเปิด รอนี่สักครู่นะเจ้า ถ้ามันเดือดเสร็จเรียบร้อยบุตรเราก็เอาบะเขือส้มลง เอามะนาวใส่ ก็นี่ก็ไปตั้งแกงแคเนาะ ดำ
ต่อไปก็แกงแคนะคะ อันดับแรกก็ จะมีน้ำมันนะคะไว้สำหรับผัด พริกแกงให้หอม เรารอน้ำมันร้อนแป๊บนึง ถ้าน้ำมันร้อนแล้วเราก็จะใส่พริกแกง นี่นะคะก็จะมี พริกแห้งกะปิหอมแดงหอมขาว โขลกเข้ากันค่ะ แล้วรอน้ำมัน ร้อนพอแล้วเนาะ แล้วก็จะผัดนะคะผัดพริกแกงให้หอมๆเลยค่ะ
เบาๆหน่อยแก๊บแก๊บเบาแก๊บ
ผิดพลาดค่ะนิดหน่อยนะคะ เพราะว่ามันเป็นหม้ออันนี้ไง เราก็จะผัดให้หอมๆนะคะผัด แกงแคนี่ก็เป็นผัก มีผักอะไรเราก็มาใส่หลายๆอย่าง คนชอบผักเยอะ เอาได้ทุกชนิดนะคะ เอามาใส่ถ้าเราชอบ มันเป็นอาหารของทางภาคเหนือเนาะ อ้าว เราผัดให้หอม ผัดหอมให้มันพริกแกงหอมๆ ตากล้องเราสำลักนะคะ <laughs> ตากล้องเราสำลัก แล้วเราใส่ไก่ไปนะคะ แล้วก็ผัด ก็จะฉุนกันนิดหน่อยนะคะ ผัดให้หอมๆ
โอเค
คั่วไปเรื่อยๆให้มัน
หอม
เนื้อเรา
ใส่น้ำฮะ
สุกหน่อย แล้ว
นะครับ
ที่แน่ๆเราขาดไม่ได้คือน้ำปลาร้าปรุงรสอยากสูตรเข้มข้นของเรานะคะ ใส่ไปด้วยหน่อยโอ้ <coughs> สุดยอดเลยค่ะ หอม อ้าว พอหอมแล้ว เนื้อไก่เราสุกแล้ว เราก็จะใส่น้ำนะคะ
เดี๋ยวตัวเขาไว้มาตรงนี้เนี่ยเดี๋ยวสักกัน
แล้วก็เดี๋ยวรอให้เดือดตัวนะผม ใส่พอประมาณนะคะ เพราะว่าน้ำผักเราก็จะออกด้วย น้ำผักเราก็จะออก เราใส่พอดีพอดีไปก่อน แล้วเดี๋ยวเรารอเดือดแล้วเราเอาผักลง เดี๋ยวเรามาเคาะดูตอนผักลง
ทีนี้ก็ มาหาแกงผักปังกำนะเจ้าเนาะแกงผักปังนี่ก็มันใกล้จะ นี่เราก็ต้องเอาบะเขือส้มลงแหมน้อยนะเจ้านี่คือบะเขือส้มนะเจ้าบะเขือส้มลงเข้าไปน้ำกำลังเดือด นี่รส เสร็จสักกำเราก็ใส่น้ำมะนาวนะเจ้า สักกำก็จะไปทีละ จะใส่มะนาวให้น้อย รอแป๊บหนึ่งนะเจ้า
พากันชุน
ชุมล้ออุ้ม
ฮะอ๋อดำ
ชุมล้อ
เดี๋ยวนะคะแม่ครัวสำลัก ที่ขาดไม่ได้ อย่าลืมนะคะ ถ้าใครสนใจติดต่อมาได้นะคะ ตามเบอร์ที่ขึ้น มันจะมีปูปลาร้านะคะ มีปูปลาร้า แล้วสูตรน้ำยำ หรือว่าเราตำไทยก็ได้นะคะ
ตำไทย เจ้า
แล้วมีน้ำปลาร้าสูตรเข้มข้นสำหรับ เราต้องการตำเองโดยที่เราไม่ใช้ส่วนผสมพวกนี้ เราก็ใส่ตัวนี้ หรือเราแกงอย่างแกงผักปังอย่างแกงแคงเงี้ยค่ะ ถ้าเราเหยาะสักช้อนหนึ่งหรือทัพพีหนึ่งอะค่ะ มันจะนัว มันจะกลมกล่อม มันจะมีรสชาติหอม รับรองนะคะ ถ้าใครได้ชิม จะติดใจเลยค่ะ เพราะว่า เราจะใช้อย่างเงี้ยติดครัวเราตลอดครัวของเรานี่จะไม่ขาดเลยค่ะ
แหล่งผลิตตรงนี้นะเจ้าคือ เดี๋ยวก่อนบ้านถ้ำ
บ้านถ้ำ
ตำบลบ้านถ้ำนะเจ้า ตำบลบ้านถ้ำ อำเภอดอกคำใต้นะเจ้าจังหวัดพะเยานะเจ้าจะได้กติดต่อได้เลยนะเจ้ามีทุกอย่างนะเจ้านี่น้ำปลาร้านี่ล้ำขนาดเลยเจ้า อันนี้ก็เอามะนาวใส่หน่อยอันนี้แกงผักปังนะเจ้านี่จะเสร็จเรียบร้อยแล้วเจ้าคือเอามะนาวใส่ให้น้อยนะเจ้าเนาะใครชอบรสส้มรสเปรี้ยวก็ใส่ เยอะๆใครชอบเปรี้ยวก็ใส่
ตามชอบอะค่ะ
ตามที่ชอบเจ้าอันนี้เราไม่ชอบเปรี้ยวเราก็ใส่นิดหน่อย
ใส่พอให้มันกลมกล่อมแล้วก็อย่าลืมน้ำปลาร้าเรานะคะน้ำปลาร้าใส่
น้ำปลาร้าเยอะให้น้อยน้ำเยอะน้อยมันจะได้กลมกล่อมนะเจ้า
เยอะ หน่อยนะคะ
นิดนึง
นะคะ
ใส่ไป
ประมาณนี้ค่ะคือให้มันมี
หอมอร่อยนะเจ้า
มันจะหอมค่ะ แล้วมันจะนัว
อันนี้แกงผักปังคือเสร็จแล้วนะเจ้า มะนาวก็ใส่เรียบร้อยแล้วนะเจ้า
เดี๋ยวเรารอแกงแคนะคะรอเดือด
เสร็จแล้วก็จะได้ตักใส่ถ้วย
รอแกงแคก่อน เดือดช้า
เดี๋ยวเจ้า
เดี๋ยวเพื่อนมาอยู่เขาตัดต่อเอาอะไรเอาอีกที
แกงนี่เสร็จแล้วปิดก่อน
แกงผักปังแกงแค ทานกับข้าวนึ่งสุดยอดเลยค่ะหรือไม่งั้นก็บางคนชอบข้าวเจ้าก็ข้าวเจ้าก็ได้ข้าวนึ่งก็ได้
แกงผักปัง ใส่ถ้วย
นี่พอมันเดือดได้ที่อย่างนี้นะคะเดี๋ยวเราเอาผักลง เดี๋ยวเราเอาผักลง ผักอะไรก็ได้อยู่ตามบ้านเรา หลายๆอย่างใส่หลายๆอย่าง เยอะไปไหม
เอาวางนี่อยู่เดี๋ยวตามไปกล้อง เต็มกล้อง
ใส่ไปเลยผักเยอะๆนี่ไงผักของเรา
ใส่ชิมพอ แกงผักปัง อันนั้นไม่ พอ พอนี่
ผักเขาเยอะ
ฝั่งคนเหนือนะเจ้า
เอาไว้โอกาสหน้าก่อน
อย่างง่ายๆนะเจ้าแบบมีอย่างขั้นตอนอย่างนักคือเนี่ยกับข้าวแบบบ้านๆนี่เลย
ก็ง่ายๆเนาะบ้านๆเราอ่ะ
ที่จริงไผ่ก็เนี่ยเป็นโม่แต่คนอื่นเป็นเนี่ยบะจ้างก็อาจจะเอาคลิปเราไปดูก็ได้นะเจ้า มันแบบไม่ยากเลยนะเจ้า
มันเป็นช่วงเวลาที่เราว่างจากการดูแลย่าค่ะแล้วก็มันเป็นอาหารมื้อเช้าสำหรับพวกเราด้วยก็เลยคิดกันเนาะแต่ละวันแต่ละวันเอ๊ะวันนี้เราจะทำเมนูอะไรกัน เรามาเสนอ ให้เพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกคนมาดู ทุกคนอาจจะทำกันได้แล้วนั่นแหละค่ะแต่คืออันนี้เราอยากให้รู้ว่าหลังจากเราดูแลย่าเสร็จอะไรเสร็จ เราจะทำอะไรกันดีนะอะไรนะเอ๊ะคิด
เพิ่มพลังเนาะเพิ่มพลังคนดูแล
ก็เลยต้องเพิ่มพลังคนดูแลแล้วก็ เนาะเราก็เลย
เพราะว่าเขาได้ทุกวันอยู่แล้วเนาะเข้า
มาทำคลิปลองมาทำคลิปอย่างนี้กัน ดีกว่าอย่างเงี้ยค่ะมันก็เป็น เขาเรียกอะไรอะ ความรู้ ต่างๆบางคน
บางทีคนก็อยากจะเนี่ยกินแบบเฮาเนาะ
ใช่ นี่ค่ะ
คือแบบบ้านๆแต่เลยเจ้าง่ายๆเลยเจ้า
ใส่ผงปรุงรส
อันนี้เดี๋ยวเอาอย่างว่าข้าวคั่ว
ข้าวคั่ว ก็ไม่มีอะไรมาก
เอา
เงา
ขอไปไอด้วย
แล้วก็อย่าลืมถ้า
ให้นัว
มันจะมีข้าวคั่วนะคะคือให้น้ำมันข้นบางคนชอบมากชอบน้อยก็แล้วแต่ตามชอบนะคะใส่ตามชอบ
จะกิน จะกินแกงผักปั๋ง
แล้วก็ปรุง รสโอ้ย แม่ครัวก็
แม่ครัวแบบบ้านๆนะเจ้ากินแบบง่ายๆนะเจ้าอาหารสองอย่างนี่แกงผักปั๋งกับข้าวเหนียวนะเจ้า นี่ข้าวเหนียวก็นึ่งเรียบร้อยแล้วเจ้า
โบ้านๆเรา คือ
ตักซอสเห็ดอ้อย
เออ
อันนี้เป็นข้าวเหนียวนะเจ้า กินกับแกงผักปั๋ง
อุ่นๆ ร้อนๆ
เราจะจิ้มเพราะว่ามัน ลำขนาดไหนอีเจ้าเนาะ เข้าไว้ เตรียมกำเข้าไว้
เดือดละเดือดละ
แกงแคก็เริ่มจะเสร็จแล้วนะเจ้า ก็เดี๋ยวเรามากินแต่กันนะเจ้าเนาะแกงแคกับแกงผักปั๋งแบบบ้านๆกินง่ายๆนะเจ้า
นะคะเดี๋ยวเรา ตักเลยเนาะ นะคะผักหลายๆอย่าง เราชอบผักอะไรใช่ใช่
ผักสปะสเปดนะเจ้าสุนะสุนานใส่หมดเลย
เราชอบผักอะไรเราสามารถ
ไปมัก
หามาได้เลยค่ะแล้ว มันจะเป็นเมนูที่แบบ ทำให้ทุกคนเจริญอาหารได้
แม่ครัวก็อ้วนออกอ้วนออก
แม่ครัวก็อ้วนออกอ้วนออก
เดี๋ยวจะจิ้มแกงผักปังพอนะเจ้าว่ามันรสชาติมันเป็นจะได จิ้มพอกันเนาะ
อ้าว นี่
อันนี้ดำกินแกงแคมันจะกินแกงผักปังของเปิ้น
โอเค
โอเคแกงผักปังของเราได้แกงผักปังเมืองเมืองนะเจ้า ข้าวเหนียวแต่ปกติตั้งเหนือก็จะจำจี้เนาะจำแล้ว ปากแล้วก็สุด สุดยอดเลยเจ้าแกงมาดำกินแกงแค่
เราจะชิม อันนี้แกงแคเราจะชิมแกงแคฝีมือ
ฝีมือดำ
นี่แหละค่ะกินร้อนๆค่ะอุ่นร้อนๆ
มีคุณค่าเนาะ
เจ้าฮะ ถ้าแต่บอกกินข้าวเหนียวกินข้าวเจ้าก็ได้กับข้าวเจ้าก็ยังได้นะเจ้า
ค่ะ ข้าวเจ้าก็ได้ไม่จำเป็นจะต้อง
สุดยอด
มากินแต่เฉพาะข้าวเหนียวใครชอบจะเป็นข้าวเจ้าข้าวเหนียวได้หมด ทานได้หมดทุกภาคเนาะ
แต่เอเนาะพอดีเขาก็มีอาหารที่ปกติ
เจ้า
แล้ววันพุธเขามาปะกันแหมกำวันพุธจะมีเมนูอาหารอย่างพ่อง
วันพุธนี้จะมีแกงหน่อไม้กับ
แกงหน่อไม้เนาะเจ้าเนาะ
ทอดปลานิลทอด อะไรนะเรียกปลานิลกระเทียมอะไรอย่างก็ราดกระเทียมค่ะ
แล้ววันพุธปะกันนะเจ้าวันนี้เขาก็ตะอีกันนะเจ้าก็เดี๋ยวเจ้าเขาก็จะเพิ่มพลังในการกินข้าวกันนะเจ้าเนาะถ้าจะได้
เดี๋ยว ขออีกหน่อยเนาะถ้าใครสนใจหรือยังไงเป็นน้ำยำน้ำตำส้มของเราและ ปลาร้าสูตรเข้มข้นใส่สำหรับอาหารเนี้ยค่ะ ติดต่อมาได้นะคะ ตามเบอร์ที่ขึ้นนั่นเลยค่ะ เราพร้อมส่งให้ค่ะ
วันนี้จะได้เฮาก็ปะกันแต่อีกก่อนนะเจ้าวันพุธคลิปที่4ก็จะได้ปะกันทำกำนะเจ้าแล้วก็ขอขอบคุณทุกท่านที่
เรามาเจอกันอีกทีหนึ่ง
ชมนี่นะเจ้า
และติดตามเรา
กดไลค์กดแชร์กันตัวนะเจ้าคลิปของเพจคนเหนือของยุทธภูมินามวงศ์นะเจ้าขอบคุณเจ้า
ค่ะ